โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง ตั้งอยู่เลขที่ 53 หมู่ที่ 12 ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการคือ หมู่ที่ 12 บ้านขุนวาง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 396 คน มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด 16 ห้องเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน บริหารงานโดยนางสาวเอกมณี กาญชนะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสรัญญาวงศ์มาพันธ์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน คือ ขว สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วง สีขาว คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ เป็นเด็กดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม รักท้องถิ่น อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทดี มีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนแห่งคนดี คุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน พอเพียง กตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต รู้รับผิดชอบ และมีจิตอาสา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม ตามวิถีพุทธ มีคุณภาพ ตามมาตรฐานสถานศึกษา มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ส่งเสริมทักษะอาชีพ บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ร่วมสืบสานวัฒนธรรม รักท้องถิ่น บนพื้นฐานความพอเพียง โรงเรียนหลวงพัฒนาบ้านขุนวาง มุ่งพัฒนาการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้โคโมเดลเป็นหลักในการบริหารงาน ขับเคลื่อนด้วยกระบวนการบริหาร PDMCAS โดยมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษายุคใหม่ สู่วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ ประกอบด้วยการบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ใช้การวิจัยในการพัฒนา และการกำกับติดตาม ประเมินอย่างเป็นระบบ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ชุมชนร่วมพัฒนาเพื่อให้เป็นโรงเรียนแห่งนวัตกรรมยุคใหม่ การบริหารจัดการด้วยระบบ ICT และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลถึงโรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ ครูและนักเรียนคุณภาพ ครูได้รับการพัฒนา ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน สร้างสรรค์นวัตกรรม มีทักษะวิชาการ นักเรียนมีสุขภาพสมวัย มีทักษะชีวิตที่พึ่งพาตนเองได้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นพลเมืองที่ดี มีความรู้ ทักษะ สมรรถนะ และคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผลงานที่โรงเรียนภาคภูมิใจนำเสนอ รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2564 รางวัล Best Practice สื่อภาพยนตร์หนังสั้น เรื่อง ช่อ ในโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 10 โรงเรียนได้รับตราพระราชทาน ด้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา 2563 รางวัลโรงเรียนศีลห้าระดับดาวทอง ปีการศึกษา 2563 รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธระดับเพชร โรงเรียนวิถีพุทธในสถานศึกษา รางวัลนวัตกรรม การส่งเสริมและพัฒนาด้านคุณธรรมระดับเหรียญทอง เรื่องขุนวางโมเดลสู่คุณธรรมที่ยั่งยืน โรงเรียนได้รับโล่เกียรติคุณ ตามรอยธรรมนำประโยชน์สังคม โครงการยกย่องสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมคุณธรรม จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา โรงเรียนเข้าร่วมกระบวนการพัฒนาคุณภาพนักเรียนด้วย 7 กิจวัตรความดี ในโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า เชิงคุณภาพ ครอบครัวอบอุ่น รางวัลคุณธรรมต้นแบบประจำปีงบประมาณ 2565 โรงเรียนมีผลการดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2565 อยู่ในระดับ A โรงเรียนมีผลการดำเนินการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2566 อยู่ในระดับ A โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพภายนอก สมศ พ.ศ. 2564 ถึง 2568 ผลงานนักเรียนที่ภูมิใจนำเสนอ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70
อยู่บนดอยขุนวาง ในอ้อมอินทนนท์ไกลผู้คนหนทาง กลางทุ่งหญ้าเหน็บหนาว